ครับ มิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชเบอร์โทรศัพท์ 0872321139 รับทุกสายโทรกับทุกมิตรคอคลิปนี้มีไม้แปลกเยอะนะครับไม้แปลกตัวที่หนึ่งเรามาคุยเรื่องมะนาวเนื้อหวานมะนาวเนื้อหวานนะครับเนื้อหวานกับน้ำหวานคนละอย่างนะอันนี้เนื้อหวานใช้สำหรับกินเนื้อครับบรรยากาศการกินคล้ายๆกินฝรั่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับนี่คือต้นมะนาวเนื้อหวานนะครับต้นใหญ่นะครับลูกจะใหญ่แบบนี้ครับนี่ครับลูกก็จะใหญ่แบบนี้ครับเนาะมะนาวเนื้อหวานนะครับมีกิ่งอยู่ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปผ่าดูว่าเนื้อมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปดูของจริงกันตามมา สำหรับมะนาวเนื้อหวานนะครับเราไปเห็นต้นใหญ่มาแล้วเนาะมะนาวเนื้อหวานจะมี2แบบครับแบบเนื้อหวานธรรมดาเนาะที่เราเห็นทั่วไปที่ผมเคยโฆษณาบ่อยๆครับลูกจะประมาณนี้ครับดูหน้าคนกับมะนาวหน้าคนกับมะนาวนะครับนี่มะนาวเนื้อหวานทีนี้มันมีมะนาวเนื้อหวาน ทรงมนนะครับมะนาวเนื้อหวานทรงมนหรือทรงกลมนะครับอันนี้ ยาว ผิวขรุขระผิวขรุขระยาวยาวใหญ่หนักอันนี้ทรงมนนะครับเนื้อหวานเหมือนกันนะครับเนื้อหวานเหมือนกันเราจะมาผ่าดูเนาะว่ามะนาวเนื้อหวานเป็นอย่างไรที่ผมบอกว่าเอาไปตำแทนมะละกอนะครับอันนี้อร่อยมากครับอ่ะเรามาปาดดูมะนาวเนื้อหวานกันชัดๆใกล้ๆนะครับ มะนาวเนื้อหวาน ผิวขรุขระก่อนลูกใหญ่ก่อนนะครับ พันธุ์นี้จะกินเนื้อนะครับพันธุ์นี้จะกินเนื้อนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะหนาเนื้อจะหนาแบบนี้ครับกินส่วนที่เป็นขาวๆนี้นะครับมันจะหนาไอ้กุ้งข้างในนี่จะไม่ค่อยมีน้ำเพราะว่าเรากินขาวๆนะครับเรากินขาวๆเนาะเดี๋ยวผ่า ชิมดูนะครับผ่าชิมให้ดูนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็น เห็นไหมขาวๆนึกถึงบรรยากาศเรากินฝรั่งนะครับนี่ครับขาวๆแบบนี้ครับเนาะอันนี้ก็เป็นใจแกนกลางฝรั่งไม่กินตัดทิ้งไอ้ขาวๆไอ้เขียวๆนี่ครับเขียวๆไม่กินนะครับ กินขาว มันจะหวาน เนื้อแน่นมันจะกรอบ นี่คือมะนาวเนื้อหวานครับ กินเหมือนผลไม้ทั่วไปนะครับมะนาวเนื้อหวาน เนื้อหวานทรงกลม เนื้อหวานมีสองแบบนะย้ำนะครับเนื้อหวานมีสองแบบเนื้อหวานทรงกลมมาปาดดู ลูกก็จะทรงกลมๆ กินเนื้อนะครับไม่ได้กินในอะไรมันเห็นไหมครับเนื้อก็จะเยอะหนาเหมือนกันเลยนี่ยิ่งหนาอีก เนื้อหวานทรงกลมจะยิ่งหนาเนื้อหวานทรงกลม เรามาผ่าชิมกัน เหมือนกันครับ กินส่วนที่เป็นขาวๆ ขาวๆ นี่ครับ กรอบ อร่อย พอๆ กันนะครับ พอๆ กัน ใครสนใจมะนาวเนื้อหวาน คลิปนี้เราคุยเรื่องมะนาวเนื้อหวานนะ เนื้อหวานครับ เนื้อหวาน เนื้อหวานทรงยาวกับเนื้อหวานทรงกลม กินเนื้อเหมือนกันแต่ทรงต่างกันนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์นี้เนื้อหวานทรงกลม ตอนนี้เหลืออยู่สี่ต้น เหลืออยู่สี่ต้น ต้นละ 200 เนื้อหวานธรรมดา ก็เหลืออยู่ห้าต้น ต้นละ 200 เหมือนกันนะครับ ต้นละ 200 เหมือนกัน ต้นใหญ่ยาวนะครับ ต้นละ 200 ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับ 0872321139 0872321139 สำหรับมะนาวเนื้อหวานนะครับ สำหรับมะนาวเนื้อหวาน กินเนื้อพันธุ์นี้ อย่าไปสับสนนะ มันมีเนื้อหวานกับน้ำหวานนะครับ เนื้อหวานจะกินเนื้อนะครับ ต้นละ 200 บาท หนึ่งกล่องใส่ได้แค่สองต้น หนึ่งกล่องใส่ได้แค่สองต้น ส่งทั่วไทยนะครับ สำหรับมะนาวเนื้อหวานนะครับ ท่านจะเอาเนื้อหวานแบบยาวนะครับ ยาวแบบนี้นะครับ หรือจะเอาเนื้อหวานแบบทรงกลมนะครับ ทรงกลมแบบนี้นะครับ ก็เลือกเอาครับ ต้นละ 200 บาท 0872321139 ไร่อรหันต์ และอยู่บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราช แล้วเจอกันนะครับ